ว้าวทุกคนโอ้โหว้าวว้าว งานนี้เพื่อนบ้านต้องอิจฉาไทยมากๆเลยนะครับทุกคน โอ้โหพม่าได้แค่มองลาวได้แค่จ้องเขมรน้ำตานองอย่างแน่นอนครับเพราะว่าอิจฉาไทยอิจฉาไทยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าจะจัดแบบไหนจะเลียนแบบยังไงจะได้เหมือนไทยโอ้โหบอกไว้เลยความยิ่งใหญ่อลังการที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเฝ้ารอตั้งตารอคอยเลยครับเพราะงานพลุพัทยาเนี่ยจัดขึ้นมาแล้ว14 ปีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นรู้ดีนะครับทุกคนอยากมาสัมผัสอยากมาดูงานนี้นะครับแต่ว่าปีนี้นั้นงานได้เปลี่ยนชื่อเป็นงานพลุนานาชาติแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นงานที่ ทุกคนหลายคนก็อาจจะเคยไปมาแล้วครับทุกคน และหลายคนก็ตั้งตารอคอยอยากจะไปชมงานนี้ฮะเป็นนิทรรศการงานที่ยิ่งใหญ่มหกรรมเลยนะครับทุกคนพลุนานาชาตินะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ขอความร่วมมือครับสำหรับใครคนใดที่จะไปเที่ยวงานนะครับก็การใส่เสื้อผ้าชุดแต่งกายก็ให้สุภาพนะฮะไม่เน้นสีฉูดฉาดนะครับนี่สีที่เรียบง่ายสบายๆ ก็ติดริบบิ้นสีดำกันทุกคนนะครับทุกคนขอความร่วมมือมาณที่นี่ด้วยนะครับทุกคน ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วฮะทุกคน และก็ที่สำคัญงานจะมีการ มีวงดนตรีออร์เคสตรานะครับมาบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ให้ทุกคนได้ฟังได้เห็นได้ชมในงานนี้ด้วยนะครับทุกคนได้ดูใกล้ๆตาฟังใกล้ๆหูเลยครับทุกคนโอ้โหถ้าใครไม่ไปนั้นแสดงว่าพลาดมากๆนะครับทุกคน งานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้ฮะ เชื่อว่าหลายคนไม่พลาดฮะ และก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ที่ใครๆก็ไม่ควรพลาดก็คือ จะมีการแสดงโขนซึ่งเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย ที่หาดูได้ยากนะครับทุกคนไม่ใช่ใครก็จะได้ดูนะครับแล้วก็จะเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ในงานนี้ด้วยครับทุกคน ถือว่า ถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าที่สุดครับทุกคน ผมก็ขอเชิญชวนนะในนาม ยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆนะแต่ก็มีผู้ติดตามนะครับทุกคนก็ขอเชิญชวนเพื่อน ร่วมวงการนะฮะยูทูบเบอร์หลายคนออกมาโปรโมทงานนี้กันและก็ แนะนำนะครับในสิ่งที่มันเหมาะสมนะครับในการไปชมนะฮะโดยเฉพาะเราที่เป็น เหล่ายูทูบเบอร์นะครับเราก็อยู่ในสื่อก็เป็นต้นแบบบ้างก็ดีนะครับในการใส่ชุดใส่เสื้อผ้านะครับการแต่งกายนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าความยิ่งใหญ่ความอลังการไม่ลดลงอย่างแน่นอนครับขอชื่นชมทางนายกเมืองพัทยาที่มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมนะครับไม่ได้ยกเลิกงานนะครับ แต่ว่าเป็นการจัดให้เหมาะสมและก็ยิ่งใหญ่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เขาเฝ้ารอนะครับ ที่จะมาชมงานนี้นะครับ ก็ลองไปชิมลางแบบจะยิ่งใหญ่ และก็อลังการขนาดไหนนะครับทุกคนลองไปชิมลางเบาๆดูกันก่อนครับทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศครับทุกคนที่ทุกคนไปแล้วได้เจอได้เห็นอย่างแน่นอน ปีนี้อาจจะเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับทุกคน เพราะว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นเขาเฝ้ารองานนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเหล่ายูทูบเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวและไทยรวมทั้งอินฟูทั้งหลายนะครับสื่อต่างๆผมว่าเต็มล้นในงานนี้อย่างแน่นอนครับทุกคน แต่ว่าเขมรจะอิจฉาจะเคลมยังไงนะชาติอื่นเขาอิจฉาก็ได้แต่มองชะเง้อมองดูแต่ว่าเขมรนี่เขาจะต้องแบบเฮ้ย ไทยมีเขาต้องมีนะ ไทยมีเขาต้องมีส่วนมากงานแต่ละงานเนี่ยหรือว่า จะจัดเหมือนกันหรือเปล่าจะมีจัดไหมที่เขมรนะฮะ เพราะเขมรก็มีทะเลนะครับแต่ว่าจัดอาจจะจัดได้ แต่นักท่องเที่ยวนี่สิ จะทำได้เหมือนไทยหรือเปล่านะฮะหรือง่ายที่สุดก็คือการแปะธงชาติใน บนโทรศัพท์นะ บนสื่อโซเชียลว่าเป็นของเขมรก็ง่ายที่สุดในการเคลมนั่นเองครับทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาไม่ยอมไทยอยู่แล้วเขาบอกไทยมีสนามบินเขาก็มีนะ ฮะแต่ว่าเท่าหรือไม่เท่าไม่รู้แต่เขาบอกว่าเขาใหญ่กว่าแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ งานใดก็ตามที่ไทยจัดใหญ่เขาจะต้องจัดใหญ่เท่าจัดใหญ่กว่าอันนี้ที่เขาคิดที่เขาพูดนะครับนักท่องเที่ยวเขาก็ต้องมีเยอะกว่าสงกรานต์ใช่ไหมเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมไทยมีเขมรก็มีเขมรต้นตำรับ เขาต้องเป็นแบบนั้นแต่อันเนี้ยผมก็นึกไม่ออกนะว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะเคลมนะ จะแบบว่าจะเป็นต้นตำรับนี่ผมไม่รู้เขาจะอ้างอิงอะไร นะครับมันไม่น่าจะมีนะในกำแพงวัดเขาเนี่ย นะฮะผมว่าไม่น่าจะมีนะว่าไหม ไอ้ที่เป็น พลุเป็นไฟแบบเนี้ยที่อลังการแบบนี้ไม่น่าจะมีเพราะน่าจะเป็นคนรุ่นใหม่นะตรงเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่เหมือนกันนะเขาอาจจะไปแปะใส่ใหม่ก็ได้แล้วก็มาขิงใส่ไทยบอกว่านี่คือต้นตำรับคือเขาแต่อย่าลืมนะฮะไทยจัดมาแล้ว14ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปี54แล้วยิ่งใหญ่จนแบบว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ติดใจนะฮะ มาเฝ้ารอดูงานนี้โดยเฉพาะก็หลายคนนะครับ ก็ในช่วงนี้ก็เป็นจริงๆแล้วมันก็เป็นช่วง ฤดูหนาวแล้วฮะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว แต่ว่าปีนี้ยังมีฝนอยู่บ้างแต่เชื่อเหลือเกินว่า กว่างานจะเริ่มก็28 29พฤศจิกายนนะครับผมเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะหนาวแล้วฮะน่าจะเย็นน่าจะฉ่ำแล้วฮะ ทุกคนก็น่าจะพร้อมไปสัมผัสทั้งอากาศในทะเลนะฮะไอน้ำและก็พลุไฟที่ จะ จุด สร้างความสวยงามอลังการบนหาดนะฮะ ที่พัทยากลางนะครับปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่อย่างแน่นอน หลายคนก็น่าจะเตรียมตัวรอแล้วครับ เรายูทูบเบอร์เนี่ยโอ้โหอยากได้ภาพสวยๆมาอวด FC ตัวเองนะฮะใครก็พยายามจับจ้อง รอเวลานะฮะที่จะเดินทางไปก็ ชลบุรีหรือว่าพัทยาไม่ได้ไกลฮะ ใช้เวลาเดินทางก็ไม่นาน ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ยากที่จะไปนะครับเพียงแต่ว่าตรงกับวันหยุดของใครบ้างหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะหยุด อาลา นายจ้างล่วงหน้าแล้วก็ตรงวันนั้นก็อาจจะไป2วันนะ28 29อาจจะไหลถึง30ก็ได้นะครับทุกคนผมว่า แต่ก็น่าห่วงนะฮะทางเขมรเนี่ยดูงานมาหลายปีแล้วไม่รู้จะ ใช้ กลยุทธ์ใดในการที่จะจัดงานให้เหมือนไทยให้ได้ ให้ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับต่อให้จัดได้นักท่องเที่ยวที่แบบว่า ล้นพัทยาเนี่ยแบบที่เห็นเนี่ย มันยากนักนะทุกคน มันอย่าใช้ว่ายากเลยมันเป็นไปไม่ได้ฮะ ชาติอื่นจะทำแบบนี้ได้ เป็นไปไม่ได้ฮะก็ถือว่า ร้องไห้ไปก่อนแล้วกันนะเสียน้ำตาไปก่อนเศร้ากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมาคุยมาข่มมากดแล้วนะเพราะว่าไทยเวลาเขาจัดอะไรเนี่ย คือมันจะเป็นภาพจำที่ ตราตรึงในใจของผู้คนนะฮะที่มาชม เพราะว่าเขาจัดได้ใหญ่ได้สวยงาม และก็ผู้คนที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนี่ก็มีมิตรไมตรีที่ดี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ คนมาก็ติดใจแล้วยังมาเห็นสิ่งสวยงาม ที่คนไทยสรรสร้าง ให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้ดู มันอิ่มเอมนะครับ คือมาแล้วอยากมาอีก มาแล้วอยากจะมาใหม่นะครับ นี่คือประเทศไทย คือบ่าวแจ๊บนี่ไปที่ไหนก็แล้วแต่เห็นแล้วมันประทับใจ อดที่จะเอามาอวดไม่ได้นะครับ อดที่เอามาอวดมันถึงบ่าวแจ๊บจะไม่ใช่คนไทยนะครับ แต่หัวใจก็เชื่อว่า ไม่น้อยแล้วนะทุกคนเนาะรักประเทศไทยไม่น้อยกว่าคนไทยแล้วนะครับ แน่นอนละผมไม่ได้ลืมชาติบ้านเกิดตัวเองหรอกนะรักเหมือนกัน เชื่อได้เลยว่าถ้าใครมาครั้งนี้ นะฮะถ้าสมมติว่าใครมาเป็นครั้งแรก ก็จะเป็นครั้งที่สุดประทับใจนะครับ จะมีครั้งต่อไปอย่างแน่นอนนะสำหรับประเทศไทย แค่หาดพัทยา แค่ผู้คน คุณได้มาเห็นคุณก็ติดใจแล้วยังมีงาน พลุนานาชาติที่จัดให้ทุกคนได้ดูแบบนี้อีกโอ้บอกได้เลยนะ มันจะสุดยอดที่สุดครับทุกคน โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ครับทุกคน ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม